วันนี้มีพัสดุปริศนาส่งมาจากบังเอียด
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรน่ะ
แล้วเรามาแกะไปพร้อมกันเลยว่ามันจะเป็นตัวอะไรไป
แอด บอบบี้
ว้าวเราเจอ Scorpion King ครับทุกคน โอ้ my god
ขอตัวโคตรใหญ่อะ
เออเออเออ ตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากอะ
โอ้ลูกแม่ลูกไหมนี่
แม่รู้ไงว้าว my god เราต้องฆ่ามันนะ
ว้าว อ่าเลยเหรอโอ้ไปแล้ว
โอ้ไม่
วิ่งโคตรเร็วเอาไปก่อนครับ หาความใส่ดู
เฮ้ยดูดูดูมันจิกดูมันจิก
โอ้
โอ้ fuck โอ้เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรน่ะ
อะไร
ไอ้เหี้ยใส่เดือด โอ้ว้าว
ว้าวเมซิว้า
ไปโชว์กล้องหน่อยครับ
นี่ครับยังไม่เหลือเอ้ยยังไม่หมดนะ
เหลืออีกตัวหนึ่งนะตัวหน่อยเหลือตัวหน่อย
มันแล่นไปแล้วนะ
เหลือตัวหน่อย โอ้ว้าวโอ้ amazing ส้มตำนั่นนั่นนั่นอยู่ฝั่งนั้นอยู่ฝั่งนั้นโอ้โอ้
หาย
my god โอ้ fuck ยา
ว้าพอได้ต้มพอได้ต้ม
amazing
พอได้ทอดครับทุกคน ได้แล้วสองแต้มแล้วเอาไปทำอะไรวะ
เอาไปปล่อยไงเอาไปปล่อยแถวไหน
อ่าโอเค ปล่อยเร็วๆย่างเลย โอเคครับทุกคนวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดกล่องประกันประกันประกันประกั้งที่บังเอียส่งมาให้นะทุกคนมา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าปลากั้งที่บังเอียส่งมาเนี่ยมันจะรอดหรือเปล่าแล้วก็มันจะสวยขนาดไหนนะไป เราไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ อ่า
ว้าว
ว้าวยังครับยังไม่ได้เปิด เฮ้ยใบตองนะ โอ้โอ้ my gosh โอ้ ใบตองครับ เฮ้ยมีสองอันว่ะทุกคนเฮ้ย
เฮ้ ย
เฮ้ยใช่ไหมนี่ มาดูครับมาดูอันแรกเลยดีกว่านี่โหใบตองแห้งครับดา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  เฮ้ย
เฮ้ยรอด
เฮ้ย ไม่หลอดด้วยนี่
ครับว่ะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยตาดาโอ้เอาเฮ้ยทำไม
โอ้ปลา
เฮ้ย หลอดไหมนี่
เฮ้ย
เฮ้ยรู้เหมือนเหมือนจะ
รีบรีบ
เราต้องรีบแล้วนี่ให้มันขึ้นฟองเลยนะเฮ้ยแต่สวยนะ
สวยจัดสวยจัด
โอ้สวยจัดนะ ดูดิโอ้โห
ว้าว
สวยครับทุกคนมาตัวแรกนี่ผ่านครับผ่านมาเดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองกันนะทุกคนว่าจะเป็นยังไง นี่วางไว้ก่อนตัวที่สองฮะ ขอส่องก่อนเฮ้ยตาดาว้าว
อุ้ยตัวนี้สวย
โอ้ สวยนะ ดูดิ โอ้โห สวยงามนะทุกคนนี่ตัวที่สองรอดครับว้าวนี่สองตัว จากบังเอียดนะครับนี่สวยแต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะ
จาง
มันนี่เนี่ยตัวนี้เหมือนมันจะมันยัง เอ้ยมันจะ
ขาดออกซิเจนเปล่า
ออกซิเจนแล้วหรือเปล่า แต่ว่าปลากั้งน่าจะไม่ต้องใส่ออกซิเจนนะเพราะว่ามันขึ้นมาหายใจข้างบนน้ำแต่ว่าตัวนี้ไม่
หรือเปล่า
ดูเหมือนว่าจะเอ่อหายใจไม่ค่อยออกแล้วไปเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำแล้วก็เดี๋ยวเราจะ
ปล่อย
ลองปล่อยในบ่อนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปจัดบ่อกันเลย
A few moments later.
เฮ้ยทุกคนผมเห็นตัวอะไรไม่รู้เนี่ย
ไหน
นี่น่ะนี่น่ะดูอ่ะ
เฮ้ย what
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยมันคือหนอนอะไรวะเนี่ยเห็นปะ
เห็น
นี่เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดู
ว้าว
เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย what
what
เคยเห็นไหม เฮ้ยตัวอะไรอ่ะดูดิดูดิดูใกล้ๆโอ้ my god ตัวอะไรวะเนี่ย
ดีเลยอ่ะ
เชียวอีเลยทุกคนดูดิเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเลี้ยงใส่นี้นะครับทุกคนนี่อ่าเราจะแยกไว้ก่อนนะ น้ำเย็นๆเลยเดี๋ยวเราจะเปิดน้ำแล้วก็จะแช่ไว้ก่อนนะครับทุกคนนะให้น้องเนี่ยปรับสภาพก่อนตัวนี้สวยอยู่แต่หางมันจะแตกนิดนึงไม่เป็นไรนี่ตัวที่สองฮะ นี่ตัวนี้สวยนะ ดูดิโอ้สวย
ว้าว
งามมาดูดิโอ
ตัวนี้สวยมาก
้ Amazing เลยอ่ะเดี๋ยวเราแช่น้ำไว้ก่อนนะครับทุกคน นี่ ไหนวะตัวน้อยตัวน้อยไหนวะ
นี่ไงนี่ซ้าย
นี่ตัวใหญ่ นี่ตัวน้อย เย้ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมจะแช่น้ำไว้ก่อนนะไปให้น้องปรับสภาพก่อน Let's go
A few moments later.
เฮ้ยมันหงายท้องแล้ว แป๊บเดียวเชี่ย
โอ้มันถุงมันสองชั้นไง ลืมดูเลย
ก็ว่าแล้วทำไมมัน สมๆนะ
ออกซิเจนมาเลย
โอ้ตายแล้ว
เฮ้ยแข็งแล้วปั๊มหัวใจมัน ไม่
Fuck What the fuck ออกออกออกมาออกมาโอ้ไม่ทันแล้วมันแข็งแล้วมันตายแล้วเนี่ย
โอ้ยเชี่ยไม่หนาเลยว่ะ
โอ้มันไม่น่าจะรอดแล้วเพราะแบบ
ลอง
มาที่แรกมันก็อันนี้แล้วเออไม่เป็นไรเลยตัวนี้นะ
มันแข็งไหม อะไรตัวตัวสวยใช่ไหมหรือว่าตัวไหน
ตัวตัวใหญ่
โอ้เฮ้ย
อันนี้ตัวเล็กตัวเล็กก็สวยไปปล่อยลง เอ
ว้า
อไม่นะ
ไม่นะโอ้โห ไอ พี
อาพีเลย
ประกังน้อย
ดูดิกำลังสวยเลยแสดงว่าแช่แป๊บเดียวมันก็ตายแล้ว
ไม่มันร้อนด้วยเลย
ใช่เหรอ
เพราะมันสองชั้นนะ
โอ้ดูดิแข็งแล้วอ่ะมันแข็งแล้วด้วยนี่
เออถ้ามันไม่แข็งมันอาจจะหลอดตายมัน
ฮะแต่ตอนตอนที่แกะมันก็ไม่ตายนะ
จะช่วยมันยังไงอ่ะปั๊มหัวใจเหรอ
ทันโหลตายแล้วแข็งแล้ว
ไม่
ไม่
โอ้ทิ้งไว้ กี่นาที
แป๊บเดียวแต่แต่ในกล่องทำไมไม่ตาย
โอ้ เอาไป
อืม
ไฟไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
ย่างเกลือ
ไม่
อย่าชะดูครับ <laughs>
ไม่ เอาไปทำมันนี้
สตาร์ฟนะ
เออ
มันได้เหรอ
ได้มั้ย
ไม่ได้ตัวน้อยโอ้ตายแล้ว
ก็มันเป็นปลาหายากเลยประเด็นน่ะแต่คนเพาะเต็ม
บ้าน บังเอียดไม่ไม่ยากหรอกหาข้างทางยังมีอ่ะ
ขอตัวใหม่
โอ้มีตัวเดียวก็ได้เนี่ยเลี้ยงให้มันโตเนี่ย
ไม่มันตัวนี้มันอาจจะเป็นตัวเมียกับตัวผู้ไง
ใช่เหรอเหลือตัวหนึ่งครับทุกคน โอเคถ้าใครอยากได้ปลากั้งสวยๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อเอ่อบางเอียดได้นะทุกคนนะแล้วก็ขอขอบคุณบางเอียดด้วยนะครับที่ส่งปลากั้งสวยๆแบบนี้มานะครับ
แต่ว่ามัน
แต่ตตอนนี้
อาร์พีแล้ว
อาร์ พี ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ายังรอดครับอ่าอีกตัวนึงก็รอดอยู่นะแล้วเราก็ต้องหาอะไรปิดดีๆนี่ไม่งั้นมันจะโดดได้นะทุกคน
มันช่อนงูเห่า
ใช่ปลาช่อนงูเห่าก็กระโดดส่วนอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ชะโดแล้วกัน <laughs> ไม่นะเควิน
โอ้ยไม่นะ
โอเคผมจะลองไปขุดอันนี้มาให้มันกินนะทุกคนไส้เดือนนี่นี่เจอใช่ขี้ไส้เดือน
ไอเดียน ขี้ไก่เดียน น่าจะมีเอ้ยนั่นไง
โอ้ยนี่ไง นี่นะทุกคนได้ไส้เดือนแล้วขี้ไก่เดือนครับ
อ่า
นะครับนี่อ่าลงไปเลย โอ้ยใหญ่เกินไปป่าวะ
เห็นเขาบอกว่าอะไรนะมันถ้าเราปล่อยมันถ้ามันไม่เห็นคนมันจะกินเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่มันจะกินโอเคครับประมาณนั้นแหละมันไม่น่าจะกินให้ทุกคนดูหรอกแต่ว่าเราเผลอๆเนี่ยมันก็กินเองนะทุกคน
ใช่
เราจะปิดไว้ดีๆนะ นี่ไหม
ไปตรงนี้ก็ได้เลย
ไหนตรงไหนนี่
จริงๆมันควรฆ่านะแต่ว่าเราเอามาปล่อยนะ
ไม่ครับ เราเอามาปล่อยไงเราเข้าพระไง นี่เฮ้ยมันมันขึ้นกันนะนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาปล่อยสัตว์กันนะทุกคน
มันก็ชาวนาเลี้ยงงูเห่า
ใช่ครับ มาครับ ไปครับผม enjoy ครับ ไป
มันคงจะไม่ไปกัดใครหรอก
ไปการดอก
ถ้ามันกัดก็ โดน โดนตีครับ
โดนครับ ไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้